ดีลังกาด้วย โอ้ยโอ้ย ไม่ย่างไรยัง
สวัสดีค่ะ ช่อง kids snook มาแล้ว วันนี้นะคะก็จะมาถ่ายจะมาดูคลิปอะไรกันคะแม่
คลิปตอนเอ่อเป็นตอนเด็กๆที่แม่ถ่ายเอาไว้ แล้วแม่ไม่ได้ลงเหมือนช่วงนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
ก็มีถ่ายลงบ้างบางคลิปนะคะ แล้วก็เอามาดูเนาะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยเนาะว่า ตอนที่แอร์เด็กๆนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง
เด็กแบบ เด็กมากน่าจะประมาณอนุบาลนะคิดว่านะ
บางบาง
อนุบาลปหนึ่งอะไรประมาณนี้
บางอันก็ยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ
ใช่เหรอ
ความน่ารัก เอ่อ ตอนเด็ก วี เอส ตอนโตจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ถ้าพี่ตัน
เฮ้ยอันนี้น่าอยู่อนุบาลแน่เลยอะ
หันทางนี้หนูก็หันทางนี้
ตอนที่แบบว่าอยู่
ถ้า พี่ตันหันไปทางนู้นหนูก็หันไปทางนู้น
บ้านยายนะคะ โรงเรียนอะไรนะบ้านวัดใช่ไหมใช่
เอ้ยขาที่การจะก็ไปกลัวกลัวคน
ร้องเพลงด้วยอะ
ปวดหัวมานี่ขอลากล้วย
ร้องเพลง ร้องเพอใช่ไหมทุกคนใช่เราร้องเพอมาก
เอิดคุณครูเจอเอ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 อ
ตอนเด็ก เพลงอะไรเนี่ย เพลงอะไร
หัวใจขึ้นม
อุ้ย ทุกคนจะบอก
สองโรงเรียนสาวลายที่ก็อยาก
อันเนี้ยแต่ก่อนยังอยู่อยู่เลยนะ
นะ
ชุดเป็ดน้อย
อายุมีแต่คนเศร้า
อืม
ที่มันยืดมากตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วมันยืดแบบ
เงียวใส่บอลไหวนอนตื่นไป
ชุดนอนชุดนอน
ใช่มันยืดแบบยืดมาก
อ้วนไม่รวยหนูขอร้องหนูขอร้องหนูบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าซื้ออย่าซื้อเงิน
หอมมาก
ซื้อไปก็หมดตังค์พอดีอะ
แม่อยากรวยอ่ะ
เห็นไหมเหมือนตอนนี้เลย
รวยก็ไปทำงานสิ
แบบวันนี้นะคะแม่ไปซื้อหวยนะคะ
เอ้าก็อยากรวยแบบเนี้ย
แล้วก็แบบว่า
ซื้อไม่ได้เหรอ
เอ่ออันนี้นะคะไม่ถูกนะคะ
ซื้อแล้วก็หมดตังค์พอดี
แม่ก็โวยวายเลยค่ะนี่มันหนูตอนเด็กเลยค่ะ
โอ้ยซื้องวดเดียวเอง
พูดอย่างนี้เลยค่ะ
นะคะแม่บอกหลายครั้งว่าแล้วว่าครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายเนี่ย
จะซื้อทำไมคะ อย่างนี้เลยเฮ้ยแต่ว่า ความรู้สึกนะตอนเด็กๆอะพูดเพราะกว่าตอนนี้
ก็ไม่เลิกซื้อสักทีใช่ไหม
แล้วตอนนี้เราโตแล้วค่ะ
โห หมดตังกันเลย
เราก็ต้องแบบว่า แบบ
พอไม่ถูกก็มานั่งบ่น
เป็นช่วงแบบกำลังเป็นวัยรุ่นเลยเนาะ
แทนที่
วัยรุ่นปสี่อะ
แทนที่จะเก็บเงินไว้ไว้ตอนเข้าป
วัยรุ่นป สี่
หนึ่ง
เหรอ โอ้ยแม่นี่แย่จังเลยเนาะ เอาเงิน
หันไปมันเข้าใจ
เฮ้ย
ยากแรง
เนี่ย อันนี้อยู่อันนี้แน่เลยอ่ะ
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปจากเราแรงกับเธอวันไว้
เหมือนบ้านเหมือนหลังนี้ แต่ว่าเหมือนตอนเพิ่งเสร็จอ่ะ
เราลงไรยากแรง
ไปเอาไม้นี้มาจากไหน
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปจากเรา
ไม้ตีแบตแล้วก็มาทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะ
กีตาร์
แรงกับ
เดี๋ยวจะ
กีตาร์
เธอว่ารักแต่
ร้องให้ฟัง
กีตาร์
มันก็เร็วเกินไป
เดี๋ยวไปเอาให้ฟังนะ
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยเล่นกับปังปังต้องหยุดเอาไว้ก่อน
ไม่ดีนะเห็นอยู่ตรงนั้น แต่ก่อนนะชอบ
เมื่อตอนนี
ร้องเพลง้มาก พวกแบบเพลงแต่ก่อนอะไรนะ อะไรลำไยลำไยสักอย่าง
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
อืม
นั่นแหละ มันดังในตอนนั้นไงแล้วก็
เพื่อเธอ คนเดียวนะรู้ไหม
ร้องมาชอบร้องแบบว่าชอบมากๆอ่ะ
ก็แรกก็จะหมดใจฉันมองให้เธอไปตั้งใจจะไม่เป็นเธอ
แล้วก็เคยมีเต้นด้วย บางคลิปแม่ไม่ได้ถ่าย
เธอเท่านั้น
แบบว่าไม่ได้ลงไม่ได้ลง
ดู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 
อุ้ย
ดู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 
อันเนี้ย คิดถึงเฮงๆเลยอ่ะ
ดู แอบมันเธออยู่นะจะเจอไม่รู้บ้างเลย
เนาะเป็นหมาตัวแรก
ตั้งแต่
แอบตั้งใจให้นิดแต่ดูแลฉันใช่ไหม
ตอนนั้นน่าจะอยู่อนุบาลนะคะ ประมาณอนุบาลสาม
แอบรักกันใช่ไหมเธอรอให้ฉันจะได้
หนูอ่ะตอนนั้นน่ะหนูอยู่บ้านอาม่าใช่ไหมกำลังเล่นกับพวกพี่พี่น้ำอะไรอย่างงี้อยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแม่ก็ขับรถมาแล้วก็มาจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็แม่เรียกหนูก็เดินไปแล้วพอเดินไปก็เห็นเฮงเฮงนะคะ
อืม เออ
อยู่ในตะกร้าสีเขียวจำได้เลย
เออ
อยู่ในตะกร้าสีเขียวมีผ้าอันนี้อยู่เออแล้วทีนี้ก็
เออ แล้ว แล้วหนูดีใจไหมตอนนั้น
ดีใจมากแบบว่าตอนนั้นน่ะแต่ก่อนน่ะอยากได้หมาแบบอยากได้มากอ่ะ
อยากได้แต่ไม่เคยดูแล
<laughs> แบบว่าตอนนั้นพอเห็นหมาแล้วแบบ เออเฮงเฮงนะคะเป็นหมาตัวแรกที่ที่หนูจัดลำดับมานะที่เลี้ยงมาทั้งหมดเนี่ยรวมรวมคอฟฟี่ด้วยอะ
เรียบร้อยที่สุด
เฮงเฮงอ่ะเรียบร้อยสุดแล้วนะ
อืม
แต่ว่าคือตอนนั้นหนูใจสลายมากตอนที่หนูไปเล่นบ้านอาโกแล้วแม่โทรมาบอกว่าให้มาบ้านแล้วเห็นเฮงเฮงมัน
ตายอ่ะ
<laughs> ไม่คือแม่นะคะแม่บอกว่าแม่ไม่เห็นมันเพราะว่ามันตัวเล็กมันหลุดออกมาแล้วแม่ก็ขับรถเหยียบมันอะ
อืม
แล้วแบบตอนนั้นไส้ปิ้นแบบ
เวอร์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 ใช่ไม่ได้ปิ้นเลย
ตาถลุนอะ ไม่แค่ตาถลุนออกมา
อ่ะดู
ปะเรือไข่หนึ่งฟองไข่หนึ่งฟองอองอยู่บนโต๊ะแตก
แต่ก่อนแม่ชอบหลอก
ไม่ได้หลอก
ดังปะเรือไข่หมดแล้ว
นั่นน่ะแต่ก่อนหนูชอบกินผักมาก
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวนี้อะ
สวัสดีค่ะนิวหนูจะสอนกินผักกับกินนี้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ อันนั้นเป็นผักตำลึงอะไรสักอย่าง
เห็ดหูหนู
ค่ะ
อ่ากินสิคะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้หนูก็ชอบนะต้มจืดตำลึง
โอ้โหกินผักอะไรคะ
อืม
เขาเรียกผักอะไร
คิดถึงบ้านหลังเก่าอ่ะ
นี่หมูค่ะ
หนูกินอะไร อ๋อผักตำลึง
ตั้งแต่
ค่ะ
บ้านยายหลังเก่า
กับแครอทใช่ไหมคะ
แล้วก็จำตอนที่
ค่ะ
อ๋อหนูกินผักกับแครอท
น้ำมันท่วมแล้วมีตะขาบอะไรสักอย่าง
เก่งจังเลยค่ะกินผักได้ด้วย
หนูชอบตอนน้ำท่วมมาก
กินผักตำลึงเป็นยังไงลูกมีประโยชน์ยังไง
ตอนอยู่บ้านยายอ่ะ
อืม ก็โตขึ้นค่ะ
อืมโตขึ้นแล้วไงอีกคะ
แล้วแล้วตรงสมองค่ะ
บำรุง
แล้วก็ต้องใส่แว่นตาค่ะ
อ๋อบำรุงสายตาด้วยใช่ไหมคะ
หนูจำได้เลยไอ้ตัวสีขาวๆตรง
ค่ะ
อ่ากินเยอะๆนะคะ
นั้นที่อยู่ตรงใต้
ค่ะ
หนูไปเล่นอยู่ใน
อ้าวเดี๋ยวตอนนี้เราไปก่อนเนาะเดี๋ยวให้น้องแอร์กินข้าวก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ขายด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ยอันนี้
เดี๋ยวแอร์ปล่อยแอร์ปล่อยแอร์ปล่อย
ตอนถอนฟัน
รอบที่สองจัดการมั้ง
จำความรู้สึกตอนนั้นได้เลย
อืมเด็กเนี่ยเด็กกักดิ
อ่ะ stop
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวแอร์ปล่อยเดี๋ยวพี่ดึงให้ อืมเออเฮ้ยมันไม่ออกเลยเชือกขาดเลย
อุ้ยเชือกไม่ขาด
คือตอนนั้นนะคะ
ไม่ขาดไม่ขาด
ฟันหนูน่าจะตรง
แอร์ไม่เจ็บนะ
ไอ้เจ็บไหม
นี้นะ
ก็ให้มันกินเถอะ
ไม่เอาเฮ้ยมันจะงับ
หนูก็ให้ ว่าสิ
มานี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่
อุ้ยคิดถึงเบคอนเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ได้แล้วนะคะ
โอ้ ตอนนั้นเมย์กับพิมพ์ตัวอย่างอ้วนอ่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่ผงปรุงรสอ่ะใครจะใส่อามี
เออ ตอนนั้นยังทำร้านอยู่ยังไม่เสร็จ
อามี อ่ะ
ใช้
ร้านข้าง
ใส่
ด้านบนมันยังด้านโล่ง
บนนี่เออ ข้างบน
พูดเสียงดัง
มีเป็น
ยังไม่เสร็จ
นิดนึงลูก
หน้าที่จับหมาอย่างเดียวนะคะ
แล้วดูดิ ดู ดูพี่มันตัวอย่างจ้ำม่ำอ่ะ
กลัวมันกินไหน
พี่พี่มันกินมะนาวด้วยเลียแบบ
คลิปนี้มีสองอันนะมีเฮง
เปรี้ยว
ช้อนยังไงช้อนก็มีนั่น
เฮงไก่เบคอน
ไม่เป็นไรมันติดผงปลาร้า
ใช่ ไม่มีเบคอนไม่มี coffee หรอ
อันนี้ก็มีปลาร้าปลาร้า
อืม
ไม่กินกันนะ อืมอืมค่ะ
เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ช่อง Kids Snook ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย